ครับมื้อนี้พบกับแพงศรีบุตรอีกแล้วครับมื้อนี้ก็สิมา รีวิวนะครับเนาะ เศรษฐกิจพอเพียงของแม่โอ๋นะครับเนาะ พิกัดก็คือ บ้านดูหมู่3ครับตำบลธวัชบุรีอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม เพิ่นเฮ็ดไปสวยงามครับผมสิมา ขอสัมภาษณ์เพิ่น นี่ครับเพิ่นเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียง ครับ อันนี้ก็
ตาม
พบกับเจ้าของ ที่เพิ่นนะครับเนาะแม่โอ๋สวัสดีครับ
ครับสวัสดีค่ะ
เมื่อนี้ สิมาขอสัมภาษณ์แม่โอ๋ว่า ทำเศรษฐกิจพอเพียงมันสิเป็นยังไง ครับผมอันนี้ปลูกยังครับนี่
อ๋อ ใบผักอีตูเมื่อเช้าก็เก็บไปได้40 บาท
อ๋อการขายนี่ขายใน
ข้ายตามบ้านตามหมู่บ้านเรานี่แหละ
แถวบ้านน้องเฮาเนี่ยบ่ครับ พ่อขายบ่ครับ
ขายดีอยู่
อ๋อ พวกกล้วยพวกหยังนี่ก็
อ๋อ
บืดนะครับเนาะอันนั้นเป็นบักพร้าวบ่ครับบักพร้าวพันธุ์ใด
จ้า มะพร้าวน้ำหอมน้ำหอมพันแปดริ้ว
บักพร้าวพันธุ์น้ำหอม
เอามาจากแปดริ้วนู่นน่ะพันแท้ดิ
ครับ 8 ริ้ว
เออ
ปลูกจักปีแล้วครับนะ
เออประมาณ3 ปี
3 ปีแล้วเนาะ
เป็นผลผลิตแล้ว
อ๋อกำลังมีลูกบ่ครับ
จ้ากำลังมีลูก
3 ปี ครับพื้นที่นี่ จักไร่ครับนี่
สองไร่
2 ไร่เนาะ
จ้า
อ๋อ แบ่งพื้นที่ออกเป็น
เป็นสระบ่อุปลา 3 งานประมาณ3
ข ดสระบ่อปลา
งานเนี่ย
3 งานนะครับเนาะ
เออ
โอ้เพิ่นเฮ็ดงามเนาะเฮ็ดด้านหน้าไว้ แล้วก็เป็นมีทางถนนเข้ามานะครับเนาะ เนี่ยการขนส่งการหยังก็ออกมาได้สวยงามครับ ปลูกกล้วยปลูก บักฮุงนะครับ
มีทุกอย่างที่เรากิน
อ๋อปลูกทุกอย่างที่กิน
กินที่พวกเรา นั่นเนาะ
กินทุกอย่างที่ปลูก
เออใช่
เหลือก็ขายบ่ครับ
จ้า
อ๋อ
เหลือก็ขายใครมาขอก็ให้
ตามหลัก เศรษฐกิจพอเพียงนะครับเนาะ
ขอซื้อก็ขายไป
อ๋อ
ลิ้นจี่นั่นกำลังเป็นดอกนนเต็มอยู่
ครับ บ่โอ้นี่ลิ้นจีบ่ครับ
จ้าเนี่ยลิ้นจี่
ลิ้นจี
นี่มีเก็บ
นี่ต้นลิ้นจีนะครับเนาะเนี่ยเอ้ากำลังเป็นดอก
อืม เป็นหน่วยกำลังเป็นหน่วย
ปลูกโดนแล้วบ่ครับนี่
ขอมะพร้าวอะประมาณ3 ปี
อ๋อ2-3 ปีเนาะ แล้วข้างในก็จะมีพวกผักพวกหยังบ่ครับ
มีพวกถั่วพวกมันพวกทุกอย่างครับ
ครับ ได้ พาเดินชมเนี่ยเนาะ
จ้าพาเดินชมรถ
ครับครับ
เออ
ครับเดี๋ยวแม่โอ๋พาเดินชมนะครับเนาะเอ้าอันนี้ไม่หยังนี่
อืมอืม
เลี้ยงหยังนี่
ฮะ จิ้งหรีดเลี้ยงสดิ้ง
เอ้าเลี้ยงจิ้งหรีดพร้อม
ยัง
เลี้ยงทุกอย่างนะครับเนาะเดี๋ยวเบิ่ง
นะ
อ๋อ
อืม
มันคือบ่ฮ้อง
มันยังน้อยอยู่
อ๋อยังตัวอ่อนอยู่มั้งครับเนาะจักเดือนไปไหน
เออจ้ะ เออเพิ่งจะมาเพาะมันหน้าหนาวมันออกไม่ค่อยดีอะหน้าหนาว
อ๋อแล้วเดี๋ยวไอ อายุมันเท่าใดจังที่ขายได้
45 วัน45 วัน
45 วันต่อรุ่นบ่ครับ
จ้าจ้า
เอามาเพาะเองหรือว่าจังไดครับ
จ้าจ้าจ้ามาเพาะเอง
ทำเองนะครับเนาะ
ทำเองทุกอย่าง
โอ้เฮ็ดเองทุกอย่าง
อืม
เฮ็ดกับไผแน่นี่
คนเดียว
เอาก็เห็นหลานอยู่น้ำบนบ่
เออหลานก็เพิ่งมา
อ๋อหลานเพิ่งมา
อืม
ครับผมมีเพิ่นปลูกโอ้กล้วยงามคักเนาะ
อืมเป็น
อันนี้ยังครับนี่
นี่ถั่วดินนะ
อ๋อถั่วดินเนาะ
อืม
พี่น้องครับโอ้งามงามงาม
อืม นี่มะพร้าว
ถั่วดินกำลังงามปลูกได้จักเดือนแล้วนี่
อืม นี่ประมาณ2 เดือนนะ
อ๋อ2 เดือนอายุมันเก็บเกี่ยวได้จักเดือนประมาณ
ไม่รู้ว่าแค่ที่ไผ่บอกว่า3 เดือนบ่
อ๋อ3 เดือนเนาะอันนี้เพิ่งปลูกครั้งแรกเนาะทดลองมาครับอ๋อนี่
ใช่ จ้ะ เกิดมาก็ไม่เคยปลูกสักที
อ๋ออันนี้ปลูกมันพร้อมเหรอครับ
อืมมันญี่ปุ่นไหม
อันนี้มันเนาะ
มันญี่ปุ่นไหม
อ๋อมันญี่ปุ่น
อืม
อันนี้ก็เพิ่งทดลองปลูกเนาะครับเนาะ
เออเพิ่งหัดปลูก
โอ้เบิ่งครับ
อืม
นี่คันบักพร้าว เป็น มีผลผลิตของบักพร้าวขึ้นมาเนี่ยโอ้บ่หน่อยได้นี่
เป็นแล้ว เป็น หน่วยแล้ว
ครับ
ก็ทำเล่นทำหัวไปนะไม่
มีความสุขเนาะครับเนาะ
อืม
อยู่กับสวนกับไร่
อืม
ปลาดบักฮุงนี่คืองามแต่นี่
เออ
คือตาฮักแท้ พันธุ์ใดนี่
พันอะไรวะไม่เอ้
พันธุ์อะไร
ยพันอะไรโอปอเอแปะ
อ๋อ
นี่ก็กล้าพริกกล้าบะคุง
โอ้น่ารักดีนะครับนะ
อืมอืม
เดี๋ยวพาชมมี
มีเป็ดมีไก่
กิจกรรมมีอย่างแน่อยู่ในหันเลี้ยง
มีเป็ดมีไก่มีเป็ดบาบารี่มีเป็ดไข่
อ๋อ
มีไก่
ปะโท ว่ามันเฮ็ดทุกอย่างหมดเลยขาดแต่งัวบ่ครับมีงัวมัน
บ่
บ่ได้เลี้ยงงัวเนาะ
อืม
ไม่ได้เลี้ยงสัตว์ใหญ่นะครับเลี้ยงแค่เป็ดแค่ไก่เนาะ
เออ
เลี้ยงเป็ดพันธุ์ไข่บ่ครับบาบารี่
เออเป็ดพันไข่ด้วย
อ๋อมันไข่ไปนี่
เก็บไข่วันละคู่
อ๋อเก็บไข่มือละคุ
เออ
โอ้ ผลผลิตนี่ ถือว่าพ่อขายผลเนาะ
อืม แล้วพอได้กินได้อยู่
ครับ
ไม่เอ้ย
ร่มรื่นดีเนาะครับเนาะโอ้เพิ่นเฮ็ดซุ้มไว้งามครับพี่น้อง
อืม ดา ฮะ
นี่ เฮ็ดไว้แต่นอนเว้นตัวนี้
เออ
<laughs> สิมีเวลานอนเว้นบ่ครับ
เออ แล้วเมื่อยก็ขึ้น
เนี่ยครับ เมียก็เศร้าเนาะของเจ้าของเนาะ
จ้า
โอ้เพิ่นเฮ็ดมาเรื่อยๆนะครับเนาะ ไอ้พื้นที่หม่องนี้ที่ปราบเฮ็ดนี่เฮ็ดโดนปานใดแล้ว
ไหนนี่นะ
พื้นที่ทั้งเบิดนี่ที่ว่าปราบเฮ็ดนะ
เออปี60นะ
ปี60 61 6
ปี 60เลี้ยงปลาขาดทุนไป200,000
โอ้ กับ
ขาดทุนเงินสดๆเลยที่200,000ได้ไหมแล้วมาท่วมสระอีก
เลี้ยงปลายังครับ เลี้ยงปลาอหยัง
ปลาเข่งปลาเข่งไหม
ปลาหมอเนาะ
ปลาหม้อที่เขาย่างขายนะ
ปลาหมออ๋อปลาหมอที่ว่า
เออที่ของพระยายศักดิ์อ่ะ
ครับที่ย่างขายเนาะ
เออเออ
ครับ มันหัวอาหารมันราคาแพงนะครับเนาะ
แทน แล้วก็อย่างหนึ่งตลาดเขาไม่รับแม่ไม่รองรับเราไง
อ๋อ ครับครับ
มันก็เลยขาดทุน
ก็
200,000 สดๆเลย
คันเฮาเฮ็ดตามพวกทุน มันก็ ทุนเฮาก็ต้องหลายครับ
อืม
แต่ว่า แม่โอมาเฮ็ดแบบนี้ดีแล้วครับเลี้ยงไก่เลี้ยงนี่ไปพาเข้าไปเบิ่งไก่เนี่ย
อืม อืม เป็นเป็ดบ่
เป็ด
เป็ดบ่ไก่บ่
ครับเป็ดก็ได้ไก่ก็ดีครับ
เออ
มีทุกอย่าง
เออ มาดูเป็ดก่อนแล้วไหม
อ๋อ
เป็ดคอก เมื่อวานนี้ก็จับค่ายไปได้5,000
ขายยังครับ
5,000ค่ายกิโลละ80แล้วนะ อืม
ไก่บ่ครับ
จ้า ไก่ดำไก่ดำไก่ดำไก่เออ
ไก่ ไก่ดำ อ๋อนี่บ่
นู่นเป็ดนู่นนู่นนู่นเป็ด
ครับ อ๋อปล่อยจังซี่ให้มันแล่นไปแล่นมานะครับเนาะ
เออเป็ดเยอะอยู่ 50-60นี่
ครับ อ๋อ
เออแล้วจะเก็บสะเดาไปขายนี่ เขาสั่งสะเดา
อ๋อ สะเดาก็ออกก่อนหมู่เฮ็ดจังได
มันดิสะเดามันดินี่
สะเดามันบ่ครับ
เออสะเดามันคนเขาสั่งไว้เต็มอยู่
อืม อืม
แต่ว่ามันยังไม่ได้มัน
ครับ
ยังไม่ได้นั่นนะ
เพิ่งเริ่มออกเนาะครับเนาะ
มันยังเออมัน เพิ่งเริ่มมันเอาไปขายคนก็ติดใจนะ
อ๋อ
มันไม่ขม
บ่ขมแห้งนะครับขมหน่อยๆ
แต่ แรกก็เอาไปวัดก่อนไง
ครับ
เออ นี่ สะเดา
อืม
ถือมาปลูกดิ
ครับ
เนี่ยเหลืองไก่ดำเนี่ย
ครับ
จับค่ายไปเมื่อวานก่อน
อ๋อ อันนี้ไก่ดำเนาะมันบ่ทันใหญ่ปานใดเนาะอันนี้อิหยังนี่เป็ดบ่
บ่ค่ายไปแล้ว
หม้องนี้เป็นหยัง
นี่ไอเนี่ยเพาะเองหมดเลย
อ๋อ
เพาะเองหมด
เป็ดกับไก่ก็อยู่นำกันเนาะครับเนาะ
เออมันเพาะออกจากตู้ไหม
อ๋อ
เนี่ยแม่อันเพาะออกจากตู้อะตู้ฟักไหมถือตู้ฟักมา
อ๋อนี่บ่
เออ
อันนี้อัน
เป็นรุ่นรุ่นมันเป็นรุ่นรุ่นไหม
ครับรุ่นนี้
เออเดือน
อ๋อให้มันแบบว่าผสมพันธุ์กันแล้วบัดทีนี้เขาก็
เอาไข่มันไป
เอาไข่มาเพาะ
ใช่
อ๋อ
เอาไข่ไปฟักในตู้ฟัก
อันนี้ก็เพิ่นก็เพาะเองนะครับเนาะ
ไก่ก็เหมือนกันไก่มันก็อยู่กับเป็ดมันฟักออกพร้อมกัน
ฮะ ครับครับ อ๋อ
นี่ รุ่นหนึ่งนู่นรุ่นหนึ่ง
ตั้งแต่กระบวนการแรกเลยอ่ะ
เออ
บ่แม่นว่าซื้อ
ตั้งแต่เป็นไข่
ตัวน้อยมาแม่นบ่
เออบอ
อันนี้ก็เป็นรุ่นหนึ่งเนาะ
เออ
แล้วนี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งครับผม
เออ แล้ว
อ๋อ
ในตู้กำลังจะออกอีก นี่เอาไข่มันออกไปฟักไอ้นี่ตู้มันฟัก
ครับครับ
ตู้มันแน่นไหมตู้มันฟักไม่ไหวไหมก็เลยให้พ่อแม่มันกกมั่ง
ครับ ครับคือว่าขยายพันธุ์เองนะครับเนาะ
จ้าจ้า
โอ้แม่โอนี่
ขยายพันธุ์เอง
แน่นอนแน่นอน
เออ
เศรษฐกิจพอเพียงของจริงนะครับ
เออของจริงดิ
รู้จริงรู้ลึกครับ
เออ
เออดีดี อยู่แบบนี้ก็มีความสุขนะครับเนาะ
เออ
พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเอาครับ นี่ เป็ดกับไก่ก็อยู่นำกันเลย
เออ บักทันอะไรเขาเรียกบักทันสามรสบ่
อ๋อพุทราสามรส
เออ
บักท่านครับบ้านเฮาเอิ้นบักท่านแต่ว่าภาษาไทยเพิ่นว่าพุทราสามรสพะนะ
เออบักทัน เออ เออเออ
อันนี้ออกหน่วยไปอ๋อกำลังเป็นดอก
ออกแล้วมันมีไล่รุ่นดิมีไล่รุ่นดกด้วยซ้ำนะปีนี้
กำลังเป็นหมาก
เม็ดใหญ่ๆก็มีแต่ว่านี่
พุทราสามรสเนาะ
นะ
ครับ
เม็ดใหญ่ๆก็มี แต่ว่ามันยังไม่แก่นะ
ครับ ปลูกแบบธรรมศาสตร์นะครับเนาะ
เออเออทำมัน
เกษตรอินทรีย์
เออไม่
อินทรีย์นะครับเนาะบ่มีสารพิษเลยนะครับเนาะ
มีอะไร เออมัน
ปุ๋ยก็หมักเองจาก
เออน้ำหมักก็ทำเอง
น้ำหมักทำเอง
เออทางนี้ใหม่ทางนี้ นี่มะพร้าว
ว้านั่นเดบักพร้าว3 ปีปลูกไว้
เออ
มาโถ
นี่น้องเต้ยปลูกเองนี่ น้องเต้ยขูดแปลงทำเองนี่
นี่บ่ครับหลานชายเพิ่นเฮ็ดเนาะ
เออ เออน้องเต้ย
เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็มีความสุขของเพิ่นเนาะ
เนี่ยเขาทำเองเขาจัดการเขาเองหม้ด
นี่เด
นี่มะพร้าวนี่
นี่มะพร้าว
อืม
ชุดแรกมั้งครับนี่
เออชุดแรก
ชุดแรกที่ปลูกขึ้นมา
อืม
เป็นมะพร้าวเตี้ยนะครับเนาะ
ตอนนี้ แม่นมะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวพันธุ์เตี้ยมะพร้าวน้ำหอม
อืม
อ๋อ นี่ผลผลิตออกมาแล้ว คันเฮาปลูกไว้แล้วมันมีผลผลิตของเฮาออกมาเฮาก็
ภูมิใจเยอะ
มีความภูมิใจมีความสุขนะครับเนาะ
เออ
นี่แหละครับเศรษฐกิจพอเพียงมันเน้นหม่องนี้ครับเน้นความสุขทางใจ
เออ เนี่ยฝรั่งต้นนี้ได้แต่พันมาด้วยนี่
ไหนเอ่ย
เนี่ยมัน หมดแล้วมันหมดรุ่นแล้วเหลือแต่ว่าไว้ให้น้องเต้ยกินนะ
อ๋อ ครับ ปลูกไว้กินเองเหลือก็ขายครับอ๋ออันนี้
หลายเม็ดนะ มันหลายเม็ด
ไร่เม็ดนะครับเนาะ
หลายเม็ดหลายเม็ดที่สับค่ายไง
ครับ ครับ
ที่สับไปค่ายไง
ครับกิมจูบ่
ใช่จริงๆ
ฝรั่งกิมจู
เออที่หลายเม็ดนะ
คือว่ามีหม่องฟักไอ้ หม่องฟักเป็ดบ่
เออฟักเป็ดฟักไก่
ฟักเป็ดฟักไก่
เนี่ยอินทผลัมนี่ก็กล้าเองนี่ตั้งแต่ยายปุ้มเอาเม็ดมาให้เม็ดละ 250นะมาจากสวิต
ครับ อ๋อ อันนี้อินทผลัมปลูกจากต้นครับนี่
อืม เพาะไปได้สองต้นสามต้นนะ
เบิ่งเอาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
อืม นี่ก็ไอ้นี่ก็เริ่มเป็นไอ้นั่นแล้วเนี่ยมะไฟ
อันนี้ต้นอะไร
มะไฟมะไฟ
มะไฟ
เออกำลังเป็น
อ๋อ
แล้วปีที่แล้วก็ได้พวงนึง
ปลูกโดนบันไดแล้ว
เนี่ยเราก็พร้อมกันเนี่ย
ปลูก3 ปีเนาะตั้งแต่เริ่มเฮ็ดมาเนาะ
เออ เออเนี่ยก็
อ๋อ3 ปีพวกผลผลิตพวกต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยกำลังจะ
อืม
ออกผลผลิตครับ
อืม
ก่อนที่พวกนั้นที่ออกผลผลิตก็จะมีกล้วยครับผมแล้วก็มีพวกผักต่างๆเนาะ
เออ
3 ปีผ่านไปนี่ครับ เพิ่นก็สร้างบ้านไว้นี่เลยโอ้เป็นได้อยู่แห้งครับผม แต่หักบ้านน้อยๆอยู่กลางสวนเนาะ นี่แหละครับหลายคนใฝ่ฝันอยากจะมี บ้านอยู่กลางสวนแบบนี้ครับ สวยงามครับ โอ้เฮ็ดงามครับเนาะ แม่โอ เพิ่นว่าเห็นผลผลิตเห็นไอ้ฝีมือของเจ้าของแล้วก็มีความสุขครับ เศรษฐกิจพอเพียงเน้นความสุขครับ ก็มีรายได้ เข้ามานำทุกมือทุกมือครับ
นี่คือฟักได้ไหม
หืม
นี่เป็ดกำลังออกตัวนี่
อ๋อนี่ตู้ฟักครับผม
นี่ลูกเป็ดนี่เมื่อเช้านี้ออก2
อ๋อ
ตัว
อ๋อนั่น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 
ยังเปียกๆอยู่เลย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นั่น
เบิ่งครับพี่น้อง โอ้ลูกเป็ดครับ
กำลังออกฟัก
ลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบ เป็นตัวสีเหลืองๆแบบนี้เนาะ อ๋อ อันนี้เอ้าซื้อตู้มานี่เท่าใดครับ
ซื้อต่อเข้ามาจะ
อ๋อ
3,000
ซื้อต่อเพิ่นมาเนาะ3,000เนาะ
มันก็ดีไงเพราะว่า
ครับ อุณหภูมินี่เขาตั้งไว้มัน
ต้นตั้งไว้ฉะนั้นมันก็ตัดเอง
อยู่ประมาณนั้น ครับ อ๋อ
ไอ้ตัวนี้เพิ่งออกเมื่อเช้ามาช่วยมันดิ
ครับ
ยังเปียกอยู่เลย
นี่นะครับ
<laughs> ยังเปียกอยู่
เศรษฐกิจพึ่งตัวเองได้นะครับเพาะพันธุ์เอง
เพาะพันธุ์เอง
ทำเองเกือบทุกอย่างครับ
แต่ว่ามัน
เป็ดน้อยเป็ดน้อย
ตู้แบบนี้เราต้องมาเคี้ยมาพลิกไข่เองนะ
อ๋อ
เราต้องมาคอยกลับนะ
ครับเฮาต้องมาพลิกไข่
พลิกเองแต่ก็เกิดตู้มันแพงๆเราไม่มีเงินซื้อ
ครับ
เราเขามันก็ทำเองทุกอย่างเนาะ
เราไม่ใช่ฟาร์มใหญ่เฮาก็เฮ็ดเอาเฉพาะอันนี้ล่ะเศรษฐกิจพอเพียงมันก็อยู่ประมาณพึ่งตนเองได้ก่อน
ใช่ ทำเอง
ครับพึ่งตนเองได้
เราก็กลับเอาพลิกเอา
ครับ
แต่นี้ไข่มันเยอะไง
ดีมากเลยครับผู้อื่น บ่เห็นเขาเจ้าเฮ็ดแบบนี้ดอกเพราะว่า
ไข่มันเยอะมันก็เลยต้องให้มันฟักเองบ้างไง
ครับ ครับดีดีครับ เฉพาะตัวของมันก็ฟักเองนำเนาะ เบิ่งครับเบิ่งพี่น้อง นี่
นี่มังคุดดีไหม
มุมนั่งเล่นนั่งหยังก็มีพี่
มังคุดนี่
ไหนละเอ่ยมังคุด
มะม่วงมังคุดมะพร้าว
ต้นนี่บ่มังคุด
นี่ มะพร้าวต้นนี้มันสมบูรณ์นี่
ครับ
มันได้ดกเลย
อันนี้ก็เพิ่งออกดอกนะครับเนาะ
ดกมันงาม
เดี๋ยวก็จะเป็นหน่วยแล้วครับ
ดูสิอันนี้มัน
มันอยู่ใกล้น้ำพร้อมครับ
ฝัก
เนาะ
มันใหญ่
แม่นบ่มันอยู่ใกล้น้ำน้ำเนาะ
ใช่
สวยครับ
นี่ฝักใหญ่ๆนะมันข้างในมันดกนะ ต้นนี้มันสมบูรณ์นะ
ครับสมบูรณ์สมบูรณ์
ใช่
อ๋อนี่ต้นมังคุดว่าติปลูกหลายบ่ล่ะจักต้น
นี่ต้นเดียวมันต้นมันลองทดลองดู
บ่หาหมู่ให้มันเนี่ย
ทดลองว่ามันจะเป็นแบบไหน
ตอนนี้เลี้ยงปลาอหยังอยู่นี่คือปล่อยต่ำ
ปลานิลกับปลาทับทิม
อ๋อปลานิ่นปลาทับทิมเนาะครับเนาะมันขายได้ง่ายเนาะ
ปลาบักนาปลาตะเพียน
มันบ่ ครับ ปลานาปลา ตะเพียน
มะขามเทศก็มี
ครับ
อะไรก็มีทุกอย่าง
มะขามเทศก็มี ปลูกทุกอย่างที่กินครับ กินทุกอย่างที่ปลูก ตามศาสตร์พระราชา
ทำตามในหลวงรัชกาลที่ 9อ่ะนะ
ครับ ครับ จะเริ่มออกผลผลิตมาแล้ว3 ปี เริ่มเห็นแล้ว ครับ หลังจากที่พาชมมาจากพักหนึ่งแล้วครับ เฮาก็มาพ้อว่า บ้านนี่ก็น่าอยู่นะครับเนาะเพิ่นอยู่กับหลานสองคน มันสิเป็น เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ พึ่งพาตนเองเพิ่นก็เฮ็ด เพาะเป็ดเพาะไก่ แล้วก็เลี้ยงเอง ขายเองครับ นี่แหละครับ เพิ่งตัวเองได้ ก็แม่โอเป็นจั่งใดมีความภาคภูมิใจของ
โอ้ยมีภาคภูมิใจแล้ว
งานของเจ้าของ
เพราะว่าไงเหรอเราทำได้เท่านี้
ครับ
ก็ดีแล้วเราไม่ได้ไปแข่งกับใครเนาะเราก็อยู่แบบมีความสุขอะ
ครับ ครับ
แบบอยู่ไม่เป็นหนี้เป็นสินเขาเราก็ทำไป กินบ้างขายบ้างเงี้ย แล้วก็ ดีมันก็ดีมีความสุขดี
ผัก
จนว่าไม่อยากจะเข้าไปในบ้านนั่นล่ะ <laughs> อยู่นี่แหละ
ผักปลอดสาร เวลาเฮาขายให้คนอื่นมันก็ เฮาก็มีความสบายใจมีความมั่นใจเนาะ
สบายใจ
แล้วก็มีความสุขความว่า ผักของเฮามันปลอดสารพิษนะเฮาก็เว้าได้เต็มปากมาว่า
ใช่ ใช่
ปลอดสารพิษ
โอ้ยจนว่าขายไม่ทันแล้วล่ะของอะไรในสวนเนี่ยแม่โอมีอีกไหมแม่โอวันนี้เอาอะไรมาขายอย่างงู้นอย่างนี้เขาก็ถามเลยถามดีอยู่
ครับนี่บางเทื่อก็เปิดให้ตกปลาพร้อมบ่ครับ
ใช่เปิดให้ตกปลาไอ้นี่มันก็มาเรื่อยๆนะวันหนึ่งสองสามคันอะไรอะเขาก็แบบเขาว่างเขาก็มา
ครับตกปลา อ๋อ อ๋อ อันนี้ก็เปิดเรื่อยๆบ่ครับ
ใช่ใครมาตก ก็ให้เขาตก2 กิโล
ครับ
ต่อเบ็ดคันหนึ่ง
ครับ
100 100เอาปลาออกได้2 โล มานั่งตกเลยทั้งวันเลย มันก็ดีมันสบายใจ
นี่นะครับบรรยากาศก็ดีเนาะบรรยากาศก็ดีนะครับเนาะ
เออ จ้า
นี่รอบนอกสิ
เออ
เพิ่นมาตกปลาเพิ่นก็
เออ เออ
บรรยากาศก็ดี
เออ
นั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งนี่เห็นไหม
ที่ไงป้ายอะไรไห้ม
โอ อ๋ออันนี้เพิ่นก็ บ่อตกปลาแม่โอว่าซั่นนี่
เออ
บ้านดูอีโต้นี่เบอร์โทรเพิ่นนะครับเด้อผู้ใดสิมาตกปลา
เออ
081 964 6849แม่โอครับ ตกปลา ถ้าเขามาทางบ้านดูอีโต้นะครับเนาะ เขามาก็ถามหาแม่โอก็ได้ครับ แม่โอตกปลา นี่ครับ ปลาก็ ตอนนี้ก็ใหญ่แล้วครับเนาะ มาตกได้เรื่อยๆครับ บรรยากาศนอกทุ่งนาก็ ผมว่าน่าอยู่นะครับเนาะ มีบ้านน้อยแบบหลังจังซี่บ่น้อยนะครับเด้อ <laughs> นี่บ้านหลังนี้ครับ สิถ่ายเบิ่งบรรยากาศ ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ มาชมของบ้านแม่โอนี่ก็มีความภาคภูมิใจในตัวของเพิ่น เพิ่นว่า ก็เลยมาถ่ายเบิ่งครับ ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะครับเนาะ ผมสิไปทำภารกิจอื่นต่อ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ